นี้ MM in Love ขอเชิญชวนบีบีเพื่อนๆ มาอวยพรวันเกิดให้พี่บ่าวคาเซ พี่บ่าวเกิดวันที่ 23 กุมภาเมื่อวานนี้ที่เตะกับบาร์ซ่าพอดี ลูกนี้ทำพลาดเอง จัดการเองนักเลงพอ ใบเหลืองก็ไม่เกี่ยง แมนยูให้ของขวัญคาเซไปเรียบร้อยด้วยการชนะ 2 ประตูต่อ 1 ตอนนี้ถึงคิวแฟนผีแดงชาวไทยแล้วมาร่วมกันอวยพรวันเกิดให้พี่บ่าวกัน และมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพี่บ่าว เขียนมาได้เลยครับ มารวมพลังกัน คลิปนี้อาจจะดังไกลไปถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด ดังไกลไปถึงหูพี่บ่าวทำให้พี่บ่าวรู้ว่า แฟนบอลผีแดงชาวไทยคลั่งใน passion ของพี่บ่าวขนาดไหน แล้วถ้าคอมเมนต์ของใครมีไลค์สูงสุด PM จะเป็นตัวแทนของแฟนผีแดงชาวไทย เอาคอมเมนต์นั้นไปตะโกน บอก CASEMIRO ตอนที่ไปรอนักเตะ เขียนมาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีแมงมุมช่วยแปลให้ไม่ต้องห่วง มาเลยครับ ร่วมอวยพรวันเกิดและมีอะไรอยากจะบอกคาเซ เขียนมาเลยครับ Happy Birthday นะครับ ลูกพี่ CASEMIRO